ตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องมีการถอนตัวทหารอย่างเป็นทางการหลังจากก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็เคยประกาศถอนตัวทหารออกจากอัฟกานิสถานในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนโจไบเดนก็ประกาศถอนตัวเช่นกัน หลังจากที่กลุ่มตาลิบันสามารถครอบครองพื้นที่โดยส่วนใหญ่ถึงร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสงครามที่ยืดเยื้อกันมายาวนานนับสิบปี เกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มนาโต้แล้วก็ฝั่งสหรัฐอเมริการุกรานเข้าไปยังตะวันออกกลางอ้างเสรีภาพเพื่อยึดครองแหล่งน้ำมันนะแต่สุดท้ายมีกองกำลังนะก่อการร้ายที่ชื่อว่ากลุ่มตาลีบันซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของอิหร่าน นะครับรุกรานแล้วก็บุกสู้จนตอนสุดท้ายสหรัฐเนี่ยหนีนะที่สำคัญก็คือได้รับการสนับสนุนจากฝั่งรัสเซียด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับยังคงเป็นประเด็นหลักที่ปรากฏว่ายังคงเป็นข่าวดังไปทั่วโลก นะครับและประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวในตะวันออกกลาง เริ่มต้นสหรัฐอเมริกาก็หนีกันดื้อๆออกจากฐานทัพของ บากรัม นะครับคือการส่งอัฟกานิสถานลงสู่ถังขยะแห่งประวัติศาสตร์นะครับ ปรากฏว่าทหารของอัฟกานิสถานใช้โทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายภาพเซลฟี่กับทหารฐานทัพอากาศบากรัมนะครับซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองคาบูไปทางตอนเหนือราวเจ็ดสิบกิโลเมตร นะครับตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมภายหลังจากทหารของอเมริกันและนาโต้ถอนตัวออกจาก นะครับฐานทัพมหึมาแห่งนี้แบบไม่มีการบอกล่วงหน้า นะครับการที่ทหารถอนตัวอย่างปุบปับกระทันหันอย่างชนิดปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมนะครับจากฐานทัพอากาศที่สำคัญยิ่งในอัฟกานิสถานสร้างความวิตกกังวลให้แก่พันธมิตรเอเชียรายอื่นๆว่านะครับอเมริกันนั้นน่าเชื่อถือพึ่งพาได้จริงหรือไม่ นะครับความพ่ายแพ้เกิดขึ้นหลายรอบในตะวันออกกลางอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดในขณะที่กลุ่มตาลีบานก็โอคุมดินแดนในอัฟกานิสถานไปแล้วถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังสหรัฐอเมริกามีการถอนทหาร นะครับ ผู้แทนนักรบกลุ่มตาลีบานอ้างสามารถควบคุมพื้นที่ดินแดนในอัฟกานิสถานได้แล้วถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่หลายฝ่ายแสดงความกังวลต่อการถอนทหาร และนานาชาติอาจทำให้ นะครับสถานการณ์ความมั่นคงในประเทศแห่งนี้เลวร้ายลงและเป็นอุปสงค์ต่อการจัดส่งยารักษาโรคและความช่วยเหลือที่จำเป็นแก่พลเมืองของอัฟกานิสถาน ในขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงน่ากังวลนะครับสายพันธุ์เดลต้าแผงฤทธิ์ทำคนป่วยตายทั่วเอเชีย นะครับหลายประเทศในเอเชียกลับมาเผชิญกับวิกฤตยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งจนทำให้เกิดความกังวลนะครับขณะที่แผนการกระจายวัคซีนยังคงล่าช้า บวกกับการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าทำให้การควบคุมโรคดูเหมือนจะยากลำบากขึ้นเป็นทวีคูณ นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ย้ำ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงแม้จะเชื่อมโยงกับเรื่องของหัวใจอักเสบนะครับ องค์การอนามัยโลกนะฮะออกมายืนยันว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นเทคโนโลยีที่มีคุณประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงแม้จะผลการศึกษาจะบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้กับการ อาการ คลายกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่พบได้น้อยมากคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยวัคซีนโลกนะครับของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับระบุว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ บางรายเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะฮะโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะแต่ก็อย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ในขณะที่การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้ตอนนี้กลับมาพุ่งพรวดเป็นประวัติการณ์สามวันต่อเนื่อง นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในเกาหลีใต้พุ่งพรวด ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับปรากฏว่ามีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับควบคุมโรคสูงสุดในกรุงโซลนะครับเพื่อมีการกักตัวในขณะที่ สถานการณ์ในเกาหลีใต้วิกฤตนะครับติดเชื้อพุ่งทำลายสถิติสามวันติดต่อกันนะฮะก็คงจะเป็นประเด็นในขณะที่ไฟเซอร์ยื่นขอสหรัฐอเมริกาอนุมัติวัคซีนเข็มที่สามกระตุ้นภูมิคุ้มกัน บริษัทไฟเซอร์ก็เตรียมยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ เอฟ ดี เอ เพื่อขออนุมัติใช้วัคซีนของไฟเซอร์นะครับเข็มที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ นะครับในขณะที่จีนก็ปลื้มก็เตรียมถอนแพนด้าออกจากสัตว์นะครับสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการแล้ว จีนเผยเตรียมถอนแพนด้าออกจากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อย่างเป็นทางการหลังจากที่การดำเนินการความพยายามกว่าห้าทศวรรษจนนะครับมีประชากรนะของหมีแพนด้านั้นเพิ่มขึ้น นะครับ เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งในออสเตรเลียพบนาตาลีฟอร์ดแมน นะครับพร้อมสามีผ่าล็อกดาวน์ นะครับตำรวจนิวยอร์กเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียกำลังดำเนินการสอบสวนกรณีที่นาตาลี พอร์ตแมนฮะละเมิดมาตรการล็อกดาวน์ของซิดนีย์หลังมีการเผยแพร่ภาพดาราฮอลลีวูดกลุ่มนี้ล่องเรือในอ่าวนะครับซิดนีย์ซึ่งเป็นกรณีที่ เกิดขึ้นในขณะเหตุการณ์ที่มาเลเซียกำลังเกิดความวุ่นวายนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียไม่สะเทือนแม้ไร้คนหนุนถูกกดดันให้ลาออก นะครับนายกรัฐมนตรีมูยิดดินยัสซินนะครับยังอยู่ในอำนาจต่อไป หลังถูกพรรคอันโนและก็แกนนำพรรค พันธมิตร นะฮะร่วมรัฐบาลประกาศถอนการสนับสนุนเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากบริหารล้มเหลวในการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นนะครับว่าวันนี้ยังคงทำให้เห็นภาพของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในเอเชีย สายพันธุ์หลักๆที่เกิดการแพร่ระบาดในเอเชียก็เป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย สายพันธุ์ที่สองที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดขณะนี้คือสายพันธุ์แอฟริกา นะครับทั้งสองสายพันธุ์นะฮะวัคซีนตัวเดียวที่สามารถรักษาแล้วหายก็มีเพียงวัคซีนของสหรัฐอเมริกาซึ่งสามารถป้องกันได้ดีที่สุด ในขณะที่เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไฟเซอร์นะครับถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นที่มีการเรียกร้องที่จะให้มีการฉีดเข็มที่สามเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันอย่างไรก็ตามนะฮะการฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความฉีดรอบเดียวจบ ปีหนึ่งหรือประมาณแปดเดือนอาจจะต้องฉีดวัคซีนอีกรอบหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องมีการถอนตัวทหารอย่างเป็นทางการหลังจากก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็เคยประกาศถอนตัวทหารออกจากอัฟกานิสถานในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนโจไบเดนก็ประกาศถอนตัวเช่นกัน หลังจากที่กลุ่มตาลิบันสามารถครอบครองพื้นที่โดยส่วนใหญ่ถึงร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสงครามที่ยืดเยื้อกันมายาวนานนับสิบปี เกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มนาโต้แล้วก็ฝั่งสหรัฐอเมริการุกรานเข้าไปยังตะวันออกกลางอ้างเสรีภาพเพื่อยึดครองแหล่งน้ำมันนะฮะแต่สุดท้ายมีกองกำลังนะก่อการร้ายที่ชื่อว่ากลุ่มตาลีบันซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของอิหร่าน นะครับรุกรานแล้วก็บุกสู้จนตอนสุดท้ายสหรัฐเนี่ยหนีนะที่สำคัญก็คือได้รับการสนับสนุนจากฝั่งรัสเซียด้วย นะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็พยายามจะเข้าทำการครอบครองแหล่งพลังงานน้ำมันในซีเรียแต่ก็พ่ายแพ้อัสซาดในซีเรีย นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวลาดาเมียร์ปูตินการถอนกำลังครั้งนี้จึงมีนัยยะสำคัญ ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ทำการทำสงครามอาวุธแต่มุ่งไปยุทธศาสตร์หลัก คือสงครามไวรัสนะครับการเร่งขายไวรัสให้มากขออภัยให้เร่งขายวัคซีนให้มากที่สุดนะครับการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองตัวจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ทั่วโลกจำเป็นต้องใช้วัคซีนของสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น